ก็เลยขับรถแวะมาดอกบ่าย 2เดี๋ยวก็แวะไปหาโปรดโยมสักหน่อยกันนะ
บอกฉันก็มีบุญเลย
มีบุญเด้เอาคนที่เห็นอาตมาแต่อาตมาสอนธรรมะนี่มีบุญทั้งนั้นเลย มีบุญก็หมายความว่าได้ไปนิพพานกันทั้งนั้นเลย คนที่จะติดหลงติดจะไม่มีดอก
มาฉันก็ว่า โอ้โหไม่เห็น
กดยัง กดแล้วก็แล้ว นึกถึงเล่นปียายนึกถึงเล่นปี คิดถึงเล่นปีโยมเคยภาวนามาแล้วว่าเนี่ย จดจ่อพระประคองเล่นปีนะ เพื่อจิตจะมาสงบ ตึ๊บยายเพ่งจ้ะประคองจี้ประคองแล้วก็จี้ไปที่ลิ้นปี่นะ ประคองประคองจี้ไปสักพักหนึ่ง นั่นแหละประคองประคองก็จี้โยมก็เหมือนกันประคองประคองก็จี้ แสดงว่าคนเคยภาวนาอยู่นะแต่ว่ายังภาวนาน้อย จิตยายหลุดเหรอ ไหนยายลองประคองประคองปล่อยกันปล่อยสักพักหนึ่งกันนะให้จิต ยังไม่ทันหลุดดอกอ๋อประคองจี้อีก นี่หลุดขันหนึ่ง มันจะหลุดอยู่3เที่ยวมันจะดีดตัวออกมา3เที่ยว <coughs> แล้วแต่คนดอกอันนี้ก็จะการันตีแน่นอนไม่ได้ดอก จี้เพ่งจี้ไปที่ลิ้นปี่นะเดี๋ยวกิเลสก็หลุดเองแหละกิเลสหลุดจากความจิตคือจิตหลุดจากความหลงนะ โยมแบบ เป็นลักษณะจิตวางเองแหละ หลุดแล้ว มันหลุดจากความหลงน่ะ เราจะรู้แต่ว่าจิตหลุดจากความหลงมันจะเบาเลยเนี่ยเบาเลยทีนี้สักพักหนึ่งจิตมันจะเป็นจิตวางเองนะ ของยายก็หลุดแล้วของยายน่ะหลุดตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ยายยังเป็นไงมันโล่งไหมตอนนี้ลองเพ่งจี้ไปแล้วโล่งไหม
โลก
ถ้าจิตเราหลุดจากเชื่อความหลงแล้วเราพอเราเพ่งไปต่อเนี่ยมันจะโล่ง พออีกสักพักนี่ตรงลิ้นปี่จะหายจะมองไม่เห็นนะนั่นข้อสังเกตว่าจิตสิ้นเชื่อความหลงแล้ว เนี่ยไม่ต้องมาเกิดแล้วแต่สิ้นเชื่อความหลงแล้ว รอไปนิพพานอย่างเดียว ว่าเราจะเข้าใจแต่ว่าไม่มีอะไรยึดสักอย่างสุดท้ายพอจะตายเราก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจิตก็หมุนเข้าสู่นิพพานในธรรมชาติ แต่จิตหลุดจากเชื่อความหลงแล้วทุกข์ก็ไม่มีหลงก็ไม่มีในจิตในใจนะจิตใจของเรานี่ทุกข์ก็ไม่มีหลงก็ไม่มีเราจะเป็นจิตนิ่งออกค่อนข้างนิ่งไม่ปรุงแต่งเพิ่มแล้วก็นิ่งว่าง ว่างทั้งที่มันมีความคิดปรุงแต่งอยู่นะแต่ว่าจิตของเรามันจะว่างในตัวมันเองในธรรมชาติแต่ใหม่ๆอาจจะสังเกตไม่ค่อยเห็นอะไรดอกอาจจะเห็นแต่ว่ามันนิ่ง มันนิ่งแล้วมันเบาสบายเหมือนมันวางอ่ะเหมือนมันไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละว่าไอ้เชื่อความยึดมันหายไปแล้วทีนี้ความหลงกับความยึดนี่มันเกิดจากคนอื่นเด้อเกิดจากคนอื่นไอ้จิตคนอื่นจรเข้ามากระทบ จิตสังขารนั่นแหละเกิดในเรื่องเดียวกันสัญญาเดียวกันนั่นแหละที่จะมากระทบกับเรื่องความหลงความทุกข์เนี่ยที่เขายึดมั่นถือมั่นกันอยู่นะนั่นแหละอันนั้นแหละที่มาทำให้เราเนี่ยยึดแต่เราก็รู้ไปวางไปรู้ไปตัวเองไปวางไปมันจะสบายดอกสบายไปนานเรื่อย ใหม่ๆเดี๋ยวจะสงบไม่นานใหม่ๆจะสงบแป๊บนึงก็ถอนสงบแป๊บนึงก็ถอนแล้วก็จะเป็นความคิดฟุ้งๆขึ้นใหม่ๆเนี่ย แต่ระหว่าง7 วันเนี่ยจะหนักหน่อยความหลงพอมันสะสางกิเลสใหม่ๆมันผลักดันไงผลักดันมาเป็นความคิดฟุ้งๆนู่นจนกว่าจะครบ3 เดือนน่ะถึงจะสงบดี พอครบ3 เดือนแล้วจิตสงบดีทีนี้เราก็ดูดดื่มกับความสงบเนาะพอเดือนที่4เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นปกติของการรักษาจิตแล้วเริ่มเข้าใจแล้วนะ อ๋อจิตเราเนี่ยมันความรู้สึกความรู้สึกคือจิตจิตอยู่ตรงไหนความรู้สึกตรงนั้นนะ แต่ก็ให้นึกถึงลิ้นปี่แล้วถนัดลมหายใจก็ไปที่ลมหายใจแล้วแต่อันนี้เป็นวิธีเฉยดอก ถ้าถนัดที่ลิ้นปี่ก็นึกถึงลิ้นปี่นะแทนที่จะไปรู้จิตเดี๋ยวอาการจิตเราก็รู้เองดอกว่าเป็นยังไงมายังไงโอ้อาการนี่เข้ามาอาการนั้นเข้ามาแล้วก็ค่อยรู้ไปเลยดอก ก็ค่อยชัดขึ้นไปเลยดอกให้เข้าใจว่าแต่มันไม่เที่ยงกันนั่นแหละความคิดนึกคิดปรุงแต่งไม่เที่ยงความหลงไม่เที่ยงกันนั่น ไม่ <laughs> มีอะไรดอก ง่ายเนาะ เบาไหมเบาโล่งไหมตอนนี้ เบาเนี่ยเบาจิตเบาใจเนาะสบายนะทุกข์ก็ไม่มีแต่ทุกข์ ถ้าเราไม่นึกถึงไอ้คำนึงถึงไอ้สัญญาทุกข์ของคนอื่นถึงเข้ามานะถ้าไปนึกถึงสัญญาความทุกข์คนอื่นเข้ามานั่นแหละถึงจะเกิดทุกข์ ถ้าความหลงมันมีอยู่แล้วให้จิตได้รับรู้สัมผัส ปิด แป๊บเดียวเอง <laughs> สูตรแป๊บเดียวถือว่ามีบุญถึงว่าคนที่อาตมาไปแจกธรรมะ